เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงนาทีทองในวันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับชาริส
ครับ
แต่วันนี้เรามีคอร์สเจ้าสาวมาฝาก
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเข้าคอร์สแพงๆ
เออ
มีเงินแค่ไม่ถึง สองพัน เอ
เออ
อ แต่วันนี้ต้องตอบเพื่อคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ครับ
กับผลิตภัณฑ์ชาริส แล้วก็การันตีมาแล้วว่า ถ้า
ถูกที่สุดแน่นอนนะ
จะไม่มีขายในรายการไหนนะนอกจากรายการนาทีทองของเรา
ครับ อืม
ที่เดียวเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณก้องด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณจิน
สวัสดีครับคุณก้อง
ก่อนอื่นเลยจับเวลาก่อนเลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาให้พี่ตุ๊กด้วยนะคะ
อ่าครับ
ใช่แล้วครับ
สิบนาทีคุณผู้ชมคะสิบนาทีเท่านั้น
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า
ใช่แล้วค่ะกับห้าสิบสาย
จดเบอร์ไว้เลยนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องวันนี้ปกติเนี่ยตุ๊กตารู้จักตัวนี้เป็นอย่างดีค่ะคุณก้อง
ครับ
ใช่ครับ
ตัว booster ตัวนี้ใช้ดีมาก
ฮะ
ถึงขนาดที่ว่าหายไปอยู่พักหนึ่งเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเหมากันไปหมดเลย
อื
ใช่ครับ
เออวันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาบอกว่าทำไมตัว
ม
booster ตัวนี้ถึงดีเอาเป็นว่ามันสามารถทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่หน้าขาวใสได้ปกติราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้คุณก้องบอกว่าจัดเซตมาให้
ใช่วันนี้จัดเซตมาให้นะครับ
คุยราคากันก่อนเลย
แต่อย่าแพงนะเ
เอาให้ลงตัวเอา
แน่นอนแน่นอน
ออแต่
ให้ลงตัวก่อน
ยังไงมา
อย่าแพงนะคุณ
เลย
ในช่วงนาทีทองต้องถูกแน่นอนครับ
ก้อง เออสุภาพแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้นะคะเออวันนี้ไม่ย่างเลย
ฮะ <laughs> ครับ
จะลดให้เหลือเท่าไหร่คะเบต้าไว booster ตัวนี้ซึ่ง
อืม
เด็ดมากคุณผู้ชมค่ะขายดีมากแล้วเปลี่ยนหน้าคุณภายในเจ็ดวัน
ครับ ภายในเจ็ดวันคือตัว
อืม
การันตี
นี้เนี่ยการันตีว่าคือคุณใช้เจ็ดวันเนี่ยเหมือนไปทำคอร์สเจ้าสาว
เอ
อื
คือไม่ต้องไป
อ
ม
รอว่าทำไมผู้หญิงจะต้องสวยวันแต่งงานวันเดียวว่าวันนี้
ใช
ครับ
เป็นวันสำคัญที่สุดแล้วก็ต้องไปทำคอร์สเจ้าสาวราคาเป็นหมื่นไปนั่งทำเลเซอร์อาบน้ำแร่แช่น้ำนมคุณไม่ต้องแล้ว
่ ใช่
อืม
ค่ะ
ทำไมคุณจะสวยทุกวันไม่ได้คือต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงคุณอย่าหยุดสวยนะครับ
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนืที่จะบอกว่ามันเด็ดยังไงนะ
อ ม
อ่ะ
คะ
ครับ
ปกติเนี่ยสองพันสามร้อยเก้าสิบ
สองพันสามร้อยเก้าสิบ
บาท
วันนี้ลดให้เหลือ สองพันถ้วน
ไม่เอาอ่ะ
สองพันถ้วน ไม่ชอบเลขสองใช่ไหม
ไม่ชอบเลขสองเลยอ่ะคุณก้องมันไม่
ไม่ชอบเลขสองเหรอครับ
เลขสองมันดูแบบ
สวยเลยอ่ะ
มันดูเอื้อมไม่ถึงอะฮะ
โอ้
โอ้มันแพง
ลดไปตั้งสี่ร้อยนะพี่ตุ๊กตา
โอ้ยสี่ร้อยเองอะคนอื่นเขาลดกันเยอะกว่านี้อีกมา
อ่ะ
เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะจากสองพันสามร้อยเก้าสิบ
มานาทีทองทั้งทีเออ
เอาอย่างนี้เลขเอาให้ไม่มีเลขสอง
ไม่มีเลขสองเออไม่มีเลขสองเ
เออเลขหนึ่งอะเลขหนึ่งอะเออ
ลดไปอีกสองร้อยอีกเหลือ
ออ
หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อย แพงไปอ่ะเลขแปดมันเป็นเลขแบบว่า
แพงไปเหรอพี่ตุ๊กตา
เออ
อัปมงคลมากๆเลยอะคุณก้อง
ราหูใช่ไหม
<laughs>
เลขราหูนะมันจะไม่ดีเลยมันจะ
เลขราหู
เออ
ไม่มีที่สิ้นสุดนะเออ
อ๋อ
ลงลง
infinity
มีหน้าต่อไม่ที่สุดเอา
กว่านี้อีก ถูกถูกกว่านี้ได้ไหมอะ
ลงกว่านี้อีกนิดนึงนะคุณก้องนะ
เออเอา
ลดอีกหน่อยเอาเอาเอายังไงอะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ราคาสุดท้าย
ครับ
คือจาก สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะคือราคานี้ห้าสิบสายเนี่ยคือบอกว่าเลยขาดทุนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นขาดทุนเหรอ
ราคานี้ขาดทุนแต่ว่ายอมให้
ช่วยรายการเราเป็นรายการช่วย
ใช่
ครับ
คนเอ
ราคานี้เอิมเหลือ
อ
หนึ่งพันห้าร้อย เลยละกัน
หนึ่งพันห้าร้อย
ท้วนๆเลยใช่ไหม
ถ้วนๆไม่ต้องมีเศษไม่ต้องมีอะไร หนึ่งพันห้าร้อยถ้วนคือลดไปเกือบเก้าร้อยบาทนะครับ
เออเอ้ยเลขนี้สวยนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อย่าเพิ่งนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่าเพิ่งเปิดคอนะคะและตัวนี้มันเป็น cleanser น้ำนมเนี่ยตัวนี้พันกว่าบาทเนี่ย
นั่นไง
ใช่คือตัวนี้ที่บอกว่าจัดเป็นคู่คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณแลกซื้อตัว
นั่นไง
booster ตัวครีมเจ้าสาวคุณมีสิทธิ์แลกซื้อตัวขวดปั๊มที่
ค่ะ
อ๋อ
เป็นน้ำมันทำความสะอาดหน้าไว้ล้างเครื่องสำอางได้
หรอตัวนี้เห็นบอกว่าล้างเกลี้ยง
เป็น cleansing oil
เป็น cleansing oil ใช่ครับตัวนี้ไว้ล้างเครื่องสำอางไว้ล้างกันแดดไว้ล้าง
เลย
บี บีนะครับ
โอ
เอามาให้เหรอคะ
้ เท่าไหร่อะฮะตัวเนี้ย
ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้คือคุณผู้ชมเนี่ยที่ซื้อตัว night cream ตัวนี้เนี่ยมีสิทธิ์แลกซื้ออันนี้ได้ในราคาพิเศษนะครับ
ค่ะ เอ
อื
อ
ฮะ
แลกซื้อเหรอคะคุณก้อง
ม
อันนี้ใช่
เออ
และนี่
แลกซื้อได้เก้าร้อยบาทคืออันนี้
เออเออเออ
นี่
ลดไปให้อีกสามร้อยห้าสิบสำหรับตัวเล็กตัวนี้นะครับ
ตุ๊กตาขออย่างนี้แล้วกันนะรายการ
ฮะ
ไหนๆก็มานาทีทอง
เราเป็นรายการชื่อเออเนี่ยก็มา
ครับ
แล้ว
เออตัวนี้ให้ฟรีได้มาแล้วตัวนี้จ่ายพันห้าได้ป่ะเอ
เออคิดเหมือนกันเลย
อ
หรอ
อ่ะ
ให้ฟรีนะคุณก้องเนาะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ขอขออันเนี้ย
คุณก้องขอเถอะ
ขอเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นของขวัญแล้วกันจะวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอ่อ
ใช่
ฮะ
ขอ cleansing oil เนี่ยเป็นของขวัญเลย
เป็นของขวัญได้ไหม
ครับ
ฟรีได้ไหมฮะ
อ่ะ พันกว่าบาทให้ฟรีไปเถอะ
ขอแค่ห้าสิบสายห้าสิบสาย
ห้าสิบสายนะ
ห้าสิบสายห้าสิบสายได้ไหมคุณ
ห้าสิบสาย
เอาอย่างนี้ได้เอาอย่างนี้แล้วกันช่วงปีใหม่เนี่ยพอดีไม่ได้มาถ้าอย่างนั้น
ก้อง เออเออเอออ่า
เอ่ออยากจะคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมช่วงปีใหม่
เดี๋ยว
อืม
นะครับ
วาเลนไทน์จะได้หาผัวได้กับเขาบ้างอ่ะ
เผื่อผลบุญ
เออ
เออ
จะได้ส่งมาถึงใช่ไหมครับ
เออเออ
คืออ่าถ้าอย่างนั้นเอ่อให้ตัวนี้ไปฟรีด้วยที่
ให้ไหมคะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับให้ซื้อตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ให้ตัวน้ำมันทำความสะอาดฟรี
เออเพราะฉะนั้นวันนี้ให้แน่นอนคุณก้องให้
เออ
ครับ
แล้วคุณผู้ชม เอาละค่ะวันนี้นะคะตัวเบต้าไวบูสเตอร์ปกติสองพันสามร้อยเก้าสิบ
ได้แล้วนะ ครับ
นาทีทองคุณก้องลดให้เป็นพิเศษและจะไม่มีในรายการไหนในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
บาทและแถมตัวนี้ cleansing นะคะน้ำนมตัวนี้มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย พันสองร้อย กว่าบาทเนี่ยฟรีไปเลยห้าสิบสาย
อืม
call center ทำงานเลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เปิดสายได้เลยค่ะไหนบอกสิคะว่าทำไมเขาถึงล่ำลือว่าตัวตัวเนี้ยมัน
โทรมาได้เลย
ครับ
เออ
สามารถเปลี่ยนหน้าภายในเจ็ดวันแล้วทำให้เป็นเจ้าสาวได้
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือเอ่ออย่างตัวที่ทำให้เปลี่ยนหน้าเป็นเจ้าสาวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพราะส่วนผสมที่มาจากเบต้าไวท์
เออเบต้าไวท์มันคืออะไรอ่ะคุณ
เบต้าไวท์ เบต้าไวท์เนี่ยคือสารสกัดที่เรียกว่าเป็นเพปไทด์
อืม
ค่ะ
เพปไทด์คือต้องบอกว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีน
อืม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 
เออ
ครับ
ซึ่งไอตัวเพปไทด์ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ทางแลบทางเมืองนอกเนี่ยเขาค้นพบแล้วเขาบอกว่าคือเอ่อเขาจะเป็นรูปแบบโครงสร้างเป็นโมเลกุล
อ๋
อื
ทีนี้พอทาเข้าไป
อ
ม
ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่โครงสร้างเขาเป็นร่างแหปุ๊บเขาจะยกกระชับผิวเราขึ้นมา
หมายความว่าผิวที่มันหย่อนหย่อนยันยาน
อ๋อ
ใช่จะยกตึงขึ้นมาเลย
ย้อยย้อย มันก็จะตึงกลับมาตึงอย่างนี้อ๋อ
ใช่พวกพวกผิวที่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนต่างๆเนี่ยมันหาย
ครับ
ค่ะ
ไป
อืม
นะครับตัวนี้เนี่ยจะไปเสริมสร้างอย่างที่เรารู้ว่าเวลาเราผ่าตัดเนี่ยโปรตีน
เออ
อืม
มันจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ใช
อ่
ไอโปรตีนตัวเบต้าไวท์ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ืม ครับ
จะไปซ่อมแซมผิวเราที่ร่วงโรยให้กลับมาสดใส
เออ
ขาวกระจ่างใสแล้วก็จุดด่างดำต่างๆก็จะลดเลือนไป
อืม
ค่ะ
แต่
มีหน้าถึงเรียกว่า booster
ใช่แต่ว่าที่
อ๋อ
ตัวเบต้าไวท์เนี่ยเห็นผลได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเบต้าไวท์เนี่ยหลักการทำงานเขาเนี่ยเขาจะซึมลึกลงไปจนถึงระดับ
ครับ
ดี เอ็น เอ
อืม
ปกติทาครีมเนี่ยมันบำรุง
อืมอืมอืม
มันจะฉาบอยู่ข้างบนมันจะไม่
ภายนอก ใช่
เออ
ลงลึกเข้าไป
ใช่ครับเพราะเราแต่ว่าเพราะว่าร่างกายเราเขาฉลาดเขาคิดว่าครีมเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเขาเลยต่อ
อ๋อ
อืม
ต้านเวลาทาครีมอะไรอยู่ที่ผิวด้านนอก
ใช่มันสังเกตว่ามันจะลอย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 ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะบำรุงลึกจากถึง ดี เอ็น เอ ซึ่งจะอยู่ในผิวหนังที่ชั้นด้านในสุดที่คุณผู้ชมเห็นรูปด้านหน้าจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อื
คือแล้วก็จะเน้นการบำรุงจากภายในออกมาสู่
ม
อืมเออ
ภายนอก ทำให้เห็นผลได้อย่างรวดเร็วคือเจ็ดครั้งเนี่ยคุณเหมือนทำคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าเขาออกฤทธิ์ที่ระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยคือไอไอไอพันธุกรรมเราเนี่ย
เออ
มันจะเป็นตัวควบคุมการสร้างเม็ดสี
อื
อ๋อ
คนที่เราเกิดมาผิวขาวหรือผิวดำผิว
ม
ค่ะ
คล้ำเนี่ยมันเกิดจาก ดี เอ็น เอ ของเรา
ใช่ ดี เอ็น เอมันสร้างขึ้นมาไง
ครับ
ใช่ครับ ดี เอ็น เอ มันสร้างมันจะคุมเอ่อไอพวกการหลั่งฮอร์โมนกับสร้างเอนไซม์
อืม เออ
ไอตัวนี้เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนตัวการสร้างเม็ดสีทำให้
อืม
ค่ะ
ขาวหรือดำนะครับแต่ว่าไอเบต้าไวท์มันจะไปหยุด
เออ เออ
หยุดการทำงานหยุดการหลั่งฮอร์โมนหยุดเอนไซม์ทำให้คุณเอ่อขาวอย่างรวดเร็ว
เออ ค่ะ
แล้วก็เห็นผลเร็ว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบเก้า สายสุดท้ายกับเวลานะคะ
เหลือยี่สิบเก้า
เวลาแค่นี้เท่านั้นนะฮะ
เวลาอีกแค่ สาม นาทีกว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ย้ำเลยนะคะว่าคุณได้ผลิตภัณฑ์
ครับ
Beta White Booster ปกติเนี่ย สองพันสามร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ลดเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และยังได้ตัว Cleansing Oil น้ำนมตัวนี้ฟรีนะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย
อืม
กว่าบาท
แต่ถ้าหมด
หมดปุ๊บเนี่ย
สิบนาทีนี้
ฮะ
drop คอเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกล้าท้าการันตีว่าตัว
ใช่ครับ
ครับ
นี้เนี่ยใช้ง่าย และที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณมีครีมอะไรอยู่ที่บ้าน
อืม
อ่า
คุณก้องบอกว่ากล้าท้าเลยว่าขอให้ทาตัวเนี้ย
ใช้ร่วม
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่ต้องใช้ทุกวันด้วยใช่ไหมคะ
กันได้เหรอฮะ
ถูกต้องคือตัวนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าใช้ร่วมกับครีมอื่นได้ มี
เออ
อ๋อ
คือคอนเซปต์ของเราคือ เราอยากให้เอ่อใช้งานได้ง่ายที่สุด และต้องเน้นว่าเห็นผล
ค่ะ
แ
อืม
และคุณไม่ต้องทิ้งครีมที่บ้านคุณด้วย
ล้วส่วน คุณไม่ต้องทิ้งครีม คือครีมที่มีอยู่เนี่ยพอคุณใช้ปุ๊บคือตัวนี้เนี่ยเป็น
ครับ
night cream ใช้กลางคืน
อ
ค่ะ
มีครีมอะไรอยู่เอ่อล้างหน้าเสร็จปุ๊บลงชาลิสตัวแรก
ืม
ค่ะ
แล้วก็ทาครีมอื่นตามแล้วที่เมื่อกี้ต้องบอกว่าเขาบำรุงลึกถึง
เออ
ดี เอ็น เอ เนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาจะนำพาครีมอื่น
เออ
ดึงให้ครีมอื่นซึมลึกด้วย
ทาลงไปด้วย
เขาบอกว่าต่อให้คุณใช้ครีมราคา
ใช่
สองร้อยแต่ถ้า
อ่า
อืม
คุณทาตัวนี้นะคะ ตัว Beta White Booster ตัวนี้ลงไปก่อนเนี่ย มันจะไปดึงไอ้ สองร้อย ครีมอะไรของคุณก็เถอะให้มันลงไปทำงานได้เต็มที่
ถูกต้อง
สองร้อย ของมันเลย
อ๋
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเหมือน
คือจะให้ผล
อ
มีเป็นเครื่องมือแพทย์ที่จะคอยผลัก
ใช่ครับ
คอยดึงครีมเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืม
ซึ่ง
เออ
อืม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 
อันนี้เนี่ยคือกล้าการันตีเลยว่าคุณใช้เจ็ดครั้งเนี่ย คือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ชนิดที่ว่าต้องมีคนทักคุณว่าไปทำอะไรมา
อืมเห็นบอกว่าแบบว่ามีเจ้าสาวหลายคน
ดูได้ เพื่อนๆหลายคน
หลายคน
พอจะแต่งงานเนี่ย คือขอใช้ก่อนเลยสักเจ็ดวันเนี่ยรู้เรื่องเลย
มา ใช่ ใช่ที่มาที่คนเรียกว่าครีมเจ้าสาวเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าช่วงปีที่ผ่านมาเพื่อนต้องแต่งงานเยอะมากแบบ
ค่ะ
ฮะ
เจ็ดแปดคน แล้ว
ครับ
เออ
คนรอบๆตัวทั้งนั้น แล้วคนที่ไม่ได้แต่งงานพวกเพื่อนเจ้าสาว
อืมอืม
ก็มาเอาครีมไปใช้
ค่ะ
อ
เออ
พอใช้เสร็จปุ๊บถึงวันแต่งงาน
ืม
มายืนกับเจ้าสาวแบบเฮ้ยทำไมหน้า
พอง
หน้าผ่องแบบแทบจะเท่าเจ้าสาวอยู่แล้ว
ค่ะ
ในขณะที่เจ้าสาวไปลงคอร์สเสียเป็นหมื่นนะ
ค่ะ
อื
ฮะ
เออ แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยคุณผู้ชมคะตอน
ม
ใช่ครับ
นี้เหลือ สิบเอ็ด สายสุดท้าย
กับเวลาแค
กับเวลาเหลือแค่ประมาณ
่
หนึ่ง นาทีกว่าๆนะคะที่คุณจะได้นะคะ
หนึ่งนาทีกว่า
Beta White Booster ปกตินะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบ วันนี้ค่ะนาทีทองบอกเลยว่าคุณซื้อเนี่ยจะมีที่นี่ที่เดียวนะ
ๆโอ้โหไวมากไวมาก
ที่นี่ที่เดียว
ครับ
ที่นี่ที่เดียวนะเพราะว่าคุณ
ครับการันตี
ที่ได้ราคานี้นะ
ก้องไม่เคยลดให้ใครแบบนี้ใช่ ในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และยังได้ตัว cleansing นะคะที่สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางได้
อืม
มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท ฟรี
ฟรี
ในรายการนี้การันตีมีลายเซ็นคุณก้องแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
จะไม่มีถูกกว่านี้ในรายการไหนนอกจากนาทีทองเท่านั้นนะคะ
ใช่ เพราะคุ้มมาก ๆ
อืม
คุ้มจริงๆ
แค่พันห้าร้อยบาทคุณได้ไปสองตัวเนี่ย ตกเหลือตัวแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ
คือหาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมตกตัวเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะ
ครับ
สุดท้ายกล้องซูมมาที่หน้าของคุณก้องนิดนึง
ให้ดูหน้า
ให้ดูหน้าเนียนๆละเอียดละเอียดนะคะแล้วเอารูปคุณก้องขึ้นมานะคะ
โอ้โห
รูปสมัยก่อน
รูปก่อนหน้านี้สมัยก่อนเลยหน้าที่เป็นสิวเยอะๆรูขุมขนใหญ่
เปรียบเทียบกันไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ขอบอกว่านี่ไม่ได้แต่งไม่ได้ลงอะไรนะคะเป็นลงเป็นเป็นแค่แป้งฝุ่น
ใช่ครับอันนี้ ผมให้ดูเลย
อืม
เท่านั้น
ฮะ
หน้าผู้ชายยังดีขนาดนี้ และวันนี้คุณจะพบว่า Beta White Booster ช่วยคุณได้ กับอีกกี่สายสุดท้ายสายสุดท้าย
เหลืออีก
เหลือกี่สายนะครับ
อีกหกสาย
โอ้โห
อีกหกนะครับรีบโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
สุดท้ายนะคะกับเวลา
ไวมาก
ได้นะครับ
เวลาไม่เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
จะหมดแล้ว
หรือว่า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดศูนย์สอง
ครับ
สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 จะส่งฟรีไหมคะคุณก้อง
อันนี้จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงินให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
เอ
อ๋อแพ้แล้วยินดีคืนเงินเต็ม
อนี่แหละ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถูกมาก ๆ แล้วมีในรายการนาทีทองที่เดียวรีบโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์ สอง สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้าแพ้ยินดีคืนเงินนะคะ
สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้า
การัน
ครับ
ใช่ครับ
ตีโดยคุณก้องเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณก้องมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
โอ้
ใจดีจังเลยเนาะ
โอ้แต่ยังเหลือห้าสายนะ
ไม่เคยเจอเลยราคาแบบเนี้ย
โอ้ยตอนเก่งมากเลยครับ
ถูกไม่ไม่
เออ
ถูกมากเลยอ่ะ
แต่ อยากให้คุณผู้ชมได้ลองใช้กันดูนะครับ
เออ
อืม